ทั้งหมดจัดแถว หนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งหมดจัดแถว หนึ่งสองสามสี่ห้า
แถว ตรง แสดงความเคารพนายทหารเวร กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน หน้าเอียง ยกอก อึบ กับผมสิบตรีสมชายประจันตาปฏิบัติหน้าที่เป็นสิบเวรหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สอง ได้นำทหารใหม่มารับประทานอาหารมีจำนวนยอด แปดสิบเจ็ด นายครับ ปืนลง ตามระเบียบพัก แถว ตรง โรงเรียนประจำที่
ก็รับประทานอาหารเช้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ อากาศค่อนข้างเย็น
เพราะว่าวันพี่เมื่อวานแจ้ง
อ๋อ
ลงมานั่ง
เอาน้ำบอกว่ามึง
ยังไงบ้าง อีกอีกกี่วันกลับบ้านละ
บางคนก็ห้าวัน บางคนก็สี่วันครับ
อ้าวทำไมสี่วันนะ
บางคนก็นับวันกลับบางคนก็ไม่นับวันกลับครับ
เฮ้ย สี่วันแล้วครับวันวันศุกร์นี้ใช่ไหมวันศุกร์นี้
ครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
อืมโอเคเชิญเชิญ โอ้โห มันข้าวอะไรวะเนี่ย ขัดทางนะเป็นไงบ้าง ใกล้จะกลับบ้านเป็นไงบ้าง กี่วันกี่วัน
คิดถึงบ้านครับ
กี่กี่อีกกี่วัน
อีกสี่วันครับ
อืมวันศุกร์นี้นะ
ครับ
โอเค เชิญเชิญครับเชิญเดี๋ยววันศุกร์นี้ครับ จะได้กลับบ้านนะครับเป็นเที่ยวปีใหม่นะครับ เรียกอะไรนะซอยจุลอยอยู่เอ้ยซอยซอยจุรออยู่นะครับ ตอนนี้ก็กิน ครัวหลวงไปก่อนนะครับ
รีบไปหน่อย
อ้าวจังโก้จังโก้เป็นไงบ้าง
ครับ
ใกล้ได้กลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่แล้วเป็นไงบ้าง
ใกล้ได้กลับบ้านแล้วครับ
อืมโอเค อยากกินอะไรบ้างกลับบ้าน
กินหมูกระทะครับ
โอเคเชิญ
กินหมูกระทะกับแฟนครับ
อืมหมูกระทะรออยู่นะครับปีใหม่เย็นๆนะ
ครับ
กำลังหนาวๆด้วยหมูกระทะ
อากาศเย็นๆพอดีครับนั่งผิงไฟ
โอเค พอดีเลยหนาวโอเคเชิญครับ
ครับ
รับทานอาหารเช้ากันนะครับ พี่ชาพี่ชา เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่น้ำเต้าหู้นะครับตอนเช้าครับอากาศเย็นๆ
ครับ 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 ครับ
ครับ ครับ ครับ
น้ำเต้าหู้ ร้อนๆนะครับ เพื่อ แก้หนาวครับเพื่อแก้หนาว ครับ
คู่ครับเมื่อคืนครับ
ครับ โอเค อ๋อโอเคโอเคครับครับ อ๋อครับครับ ครับครับ
ครับ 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 ครับ
น้ำเต้าหู้นะครับเนี่ยเพิ่มโปรตีนในร่างกายนะครับ ตอนนี้ เช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆ
ครับ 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 ครับ
ดื่มน้ำเต้าหู้กันนะครับ พอไหมพอไหม <laughs> พอดีเลย <laughs>
ครับ
ครับตอนนี้ก็รับประทานน้ำเต้าหู้
ครับ
อย่างอร่อยอร่อย <laughs> เป็นไงเป็นไงบ้าง บาดคอปะ บาดบาดคอไหม
ครับ
บาดคอไหม ปีใหม่นี้ต้องต้องบาดคอแล้วปีใหม่เนี่ย
นับวันรอแล้ว
เอ้ย อากาศหนาวๆนะบาดคอนะ ก็พอพอไปกินจริงๆก็สองแก้วว่าหงายท้องแล้วพวกนี้ <laughs> เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงบ้างแกจะกลับบ้านแล้ว
ดีใจอยู่ครับ ตั้ง
อืม
พวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอวัน
โชคดีมากเลยอะได้เที่ยวปีใหม่อะ
ครับ
เฮ้ยปกติผัดอื่นๆไม่ค่อยได้ไม่ไม่ได้กลับนะเว้ยเนี่ยเขาดาวอยู่สนามฟุตบอลนะเว้ยโอ้โหนี่โชคดีปกติเนี่ย
พา พากันนับวันรอแล้ว
สวัสดีปีใหม่ตรงสนามฟุตบอลเราเนี่ย
นี่นะใส่แก้วครับ
น้ำใส่แก้วยกแก้ว
ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ ที่เราก็จากครับ คือมาก็จากไป
สองน้องสอง น้องสองไม่มาเขาดาวตรงสนามฟุตบอลด้วยกันนะ
ไม่ครับอยากกลับบ้านครับ
<laughs> เหรอ ไม่ปกติผัดอื่นๆไม่ค่อยได้ไม่ได้กลับนะเว้ยเขาดาวตรงเนี้ยผัดสองอ่ะสนามฟุตบอลนี่แหละทหารใหม่ ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ ปีชาครับ ปีชาสนใจเขาดาวสนามฟุตบอลด้วยกันไหม
แม่
อ๋อเหรอ
ไปเขาดาวกับครอบครัว
อ๋อนึกว่าจะเขาดาวอยู่สนามฟุตบอลแถวนี้ นี่ครับใกล้ละใกล้ละ โอเคครับ เดี๋ยว ตามน้องๆไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆก็ เดินทาง กลับไปที่หน่วยฝึกนะครับ เพื่อทำภารกิจนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ก็จะทำภารกิจส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีซักผ้านะครับซักผ้า ชำระ ไอ้ซักผ้านะครับ ขัดรองเท้าวันนี้นะครับทหารใหม่นะครับ ภารกิจของเราในวันนี้ เพื่อเตรียมการฝึกในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ ตั้งแถวเดินทาง กลับหน่วยฝึก แล้วนะครับ
เรียมครับ ไม่คู่เลย แถว ตรง เดิน แม่ลงมา มีใครอยู่เหรอครับ?